ท่านใดนะคะที่ติดตามโปรเจกต์ต่างๆของโครงสร้างพื้นฐานแห่งประเทศไทย วันนี้มีข่าวดีค่ะ กระทรวงคมนาคมเตรียมชงรัฐบาลใหม่นะคะ เพื่อที่จะเม็ดเงินลงทุนกว่า 7 แสนล้าน เดินหน้า 13 โครงการใหญ่โครงสร้างพื้นฐาน มั่นใจจะสามารถทยอยเปิดประมูลได้ภายในปี 2567 ค่ะ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เปิดเผยภายหลังประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อน และติดตามผลการดำเนินงานโครงการสำคัญตามนโยบายของกระทรวงคมนาคมนะคะ โดยระบุว่าขณะนี้กระทรวงเตรียมโครงการลงทุนที่มีความพร้อมเปิดประมูล เพื่อเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีจำนวน 13 โครงการ วงเงินก่อสร้างรวม 727,388 ล้านบาท โดยหากผ่านการพิจารณาของครม.แล้วก็จะทยอยเข้าสู่ขั้นตอนเปิดประกวดราคาภายในปี 2567 นี้ค่ะ โครงการลงทุนที่กระทรวงจะเสนอเข้าสู่ที่ประชุมครม.ชุดใหม่นี้ เป็นโครงการที่มีความพร้อมและกระทรวงเคยเสนอเตรียมเข้าที่ประชุมครม.ก่อนหน้านี้ แต่เมื่อมีรัฐบาลใหม่จึงต้องนำเสนอกลับมาเพื่อเตรียมพร้อม เสนอเข้าสู่ครม.พิจารณาใหม่และบางส่วนก็เป็นโครงการที่พร้อมอยู่ระหว่างสอบถามความเห็นหน่วยงาน สำหรับโครงการดังกล่าวก็จะประกอบด้วย โครงการรถไฟทางคู่ระยะที่2รวม6เส้นทางนะคะ วงเงินลงทุน 245,260 ล้านบาท ประกอบด้วย 1 ช่วงปากน้ำโพไปถึงเด่นชัยระยะทาง 285 กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง 62,800 ล้านบาท 2. ช่วงชุมพรไปถึงสุราษฎร์ธานีระยะทาง 168 กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง 24,200 ล้านบาท 3. ช่วงสุราษฎร์ธานีไปถึงหาดใหญ่ไปถึงสงขลาระยะทาง 321 กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง 57,300 ล้านบาท 4. ช่วงเด่นชัยไปถึงเชียงใหม่ระยะทาง 189 กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง 56,800 ล้านบาท และ 5 ช่วงถนนชุมทางถนนจิระไปถึงอุบลราชธานีระยะทาง 308 กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง 37,500 ล้านบาท 6 ช่วงชุมทางหาดใหญ่ไปถึงประดังเบซาระยะทาง 45 กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง 66,060 ล้านบาท และโครงการรถไฟชานเมืองสายสีแดงรวมวงเงินกว่า 21,000 ล้านบาทประกอบด้วย 1. รถไฟชานเมืองสายสีแดงเข้มช่วงรังสิตไปถึงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต วงเงินก่อสร้าง 6,468 ล้านบาท 2. รถไฟชานเมืองสายสีแดงช่วงศิริราชตลิ่งชันศาลายาวงเงินก่อสร้าง 286 ล้านบาท โครงการทางพิเศษสายกระทู้ป่าตอง มูลค่าลงทุนอยู่ที่ 14,670 ล้านบาท มอเตอร์เวย์หมายเลข 5 หรือว่า M5 ส่วนต่อขยายทางยกระดับอุตราภิมุข ช่วงรังสิตไปถึงบางปะอิน วงเงินก่อสร้างอยู่ที่ 31,358 ล้านบาท และมอเตอร์เวย์หมายเลข 9 M9 นะคะ สายวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตก ช่วงบางขุนเทียนไปถึงบางบัวทอง วงเงินก่อสร้าง 56,035 ล้านบาท โครงการทางด่วนขั้น 3 สายเหนือตอน N2 ช่วงถนนประดิษฐ์มนูธรรม ไปถึงถนนวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานคร วงเงินก่อสร้าง 16,960 ล้านบาท และโครงการรถไฟความเร็วสูง จากกรุงเทพมหานครไปถึงหนองคายระยะที่ 2 ช่วงนครราชสีมาไปถึงหนองคายนะคะ ระยะทาง 357 กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง 341,351 ล้านบาทค่ะ เป็นอีกบิ๊กโครงการของกระทรวงคมนาคมนะคะ ที่จะนำเสนอเข้าครม.ใหม่ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้เดินหน้าต่อประเทศไทยไม่มีอะไรมาสะดุดค่ะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะคิดเห็นเป็นอย่างไรรอโครงการไหนบ้างก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ หรือถ้าหากท่านชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Nimda Variety ด้วยนะคะ หรือถ้าหากท่านไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆสาระดีๆ ก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ได้เลย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมหวังว่าเราคงจะเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ